มาพี่น้องกุ้งเต้นพี่น้องมื้อนี้โอ้ยคักๆเลย สดๆเลยครับผมพูดนะ โห ของแท้ครับผมมื้อนี้ กุ้งเต้นกุ้งเต้นพี่น้อง โอ้ย สดเลยครับผม กุ้งเต้นครับ อือหือ อื้อหือ กุ้งเต้นสดๆเลยพี่น้อง อือหือ โอ้ยขอตา อือหือ โอ้ยเอาเลยเอาเลย ดีเข้าตาพี่น้อง กุ้งเต้นกุ้งเต้น พูดนะ โอ้ แน่นติ่งเลยพี่น้อง อืม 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 คักๆเลยพี่น้องพูดนะพูดนะ สดกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง มา ของแท้ ได้มาใหม่ๆเลยพี่น้อง นะ ว้าว นะ กุ้งเต้นพี่น้อง